25,990 เป็นราคารับเองทั้ง 4 สาขา นครนายก รามอินทราเดอะโฟลตบางพลัดเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปี คู่หูที่ดูดีที่สุดตอนนี้ก็คือ CPU จะเป็น i3 12100F กับการ์ดจอ RTX 3060 ถ้าราคารวมส่งเนี่ยมีการเก็บเงินปลายทางได้อ่ะอันนี้พูดอย่างนี้ก่อน ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางของถงของแถมทุกอย่าง อันนี้แถมฟรีแผ่นรองเมาส์ PNY เป็น XLR8 ตัว RGB มูลค่า 890 แล้วก็คือของแถมที่มันมีอยู่แล้วอย่างเสื้อแผ่นเพลท Wi-Fi พวกนี้ก็คือแถมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือแผ่นรองเมาส์ RGB ที่แถมอยู่ใน system นี้นะ กดตรงนี้ได้ใช่ป่ะ มันก็จะเปลี่ยนไฟ ปึ๊บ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 เห็นปะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ผมไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากนะครับ ในเมื่อเรากำลังจะไป test เกมแรกที่ Warzone 2.0 เป็นความละเอียดที่ 2K Quality ตรงนี้ผมเปิด DLSS เป็น Balance แล้วปรับภาพสุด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 ไหมสุดนะครับ ทุกอย่างปรับสุดทั้งหมดนะครับ ประมาณ 90 กว่าเฟรม โอ้โอเค ไม่ได้แย่หรือเปล่า 95 เฟรม ไม่แย่ฮะ นี่คือ Quality Warzone ลองทดสอบดูคร่าวๆ ง่ายๆ อ่ะ ผมจะลดปรับมาเป็น Full HD เผื่อใครน้องๆ หลายๆ คนอาจจะเล่นแค่ Full HD นะครับ พอๆ กันนะ ไม่ว่าจะเป็น 2K หรือว่าจะเป็น 2K หรือว่าจะเป็นตัว โอ้ยโอ้ยดีกว่านิดนึง 110 เฟรม 111 เฟรม เห็นปะ115 เฟรม อ่ะ ต่อไปครับ FiveM ประเทศ Premier City ครับ 2K นะ FXAA เป็น on FSA เป็น X2 นะครับ X10 Texture Budget ปรับสุดทุกอย่างเป็น Very High Reflection MSA เป็น X2 120 กว่าเฟรมอยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวจริงๆ ไม่มีใครไปด้วยเลย 60 70 75 เฟรม 70 80 เฟรม 75 เฟรมตรงนี้ถือว่าเล่นได้ฮะ ไม่แย่ครับ 70 เฟรมตรงนี้Cyberpunk ที่ 2K เลยนะปรับภาพตรงนี้เป็น High ครับ DLSS เป็น Balance High หมดปิด Ray นะ ประมาณ 87 เฟรม 90 เฟรม 86 เฟรมตรงนี้ 87 88 เฟรมนี่คือ 2K นะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือ 2K นะเว้ย Marvel Spider-Man Remaster ที่เป็น 2K เปิด DLSS เป็น Balance นะครับ กราฟิกตัวนี้เป็น Very High นะ เปิด Ray Tracing เป็น Very High ครับ โอ้โห frame rate ไม่สูงแต่ไม่ต่ำ เอาอย่างนี้คือดึงแบบดึงเต็มข้อเลยอ่ะ ในกระจกเราจะเจอตึกจริง ๆ อย่างนี้ นอกกระจกเราก็จะเจออย่างนี้ เห็นปะเห็น Spider-Man ปะเห็นตัว Spider-Man เป็นคูณ 2ปะนี่คือการเปิด Ray กินสเปคครับ แต่สวย Forza Horizon 5 Extreme คือปรับสุดละ แล้วก็เป็น 2K 72 เฟรมฮะ 72 เฟรม 70 กว่าเฟรมตรงนี้ การ์ดจอ run 99 75 เฟรม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า system นี้อาจจะเป็น system ที่เหมาะสมสำหรับการเล่น 2K หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดู Overwatch 2 กันฮะ 2K นะ 2K Ultra นะโอ้ยไอตัวนี้โคตรโหดไอเสือดูดิ มันมีเวทมนต์ยิงออกมาได้อะดูท่ายิงมันดิ 166 167 เฟรมนี่ล่อมหลังล่อมหลังเป็นไงล่ะ กราฟิกครับ Ultra อยู่แล้วนะ Display เป็น 2K ครับ ต้องขอเปิด DLSS ที่ balance ก่อนนะ 60 โอ้ย มันก็ยืนได้อยู่นะเว้ย อาจจะไม่สูงแต่ก็ไม่ได้แย่หรือเปล่าฮะ นี่คือ 2K ฮะ ไม่ได้แย่เห็นปะไม่ได้แย่เลย 60-70 เฟรมสำหรับ God of War นะครับ อ่ะต่อไปครับ Red Dead Redemption 2 ฮะ 2K Texture เป็น Ultra ตัวนี้เป็น X4 แล้วเป็น High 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 Balance ครับ ความละเอียดที่ 2560คูณ140 แล้วปรับ Texture เป็น Ultra ทุกอย่างเป็น High Frame Rate ไม่สูงนะ 75 เฟรม แต่ถือว่าเล่นได้นะครับ ถือว่ายังคงรักษาได้นะ PUBG ครับ เป็น 2K นะ 2K Ultra ทั้งหมดนะครับโหปืนอย่างเยอะอะปืนอะไรนักหนาก็ไม่รู้อะปืนคกเหรอเอามาทำไมอะ96 เฟรม 97 เฟรม ถ้าลดทุกอย่างเป็น very low ลงฮะ แล้วปรับ View Distance เป็น Ultra กับ Texture เป็น Ultra จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้า 2K ครับ เห็นไหมร้อยเท่าไหร่อ่ะ นี่ปรับแบบ Pro Player แล้วนะ เฮ้ย เรามีปืนลูกซองอยู่นี่หว่า มันไม่มันมาใช้อุ้ย นี่ศูนย์จัด นี่ศูนย์จัด เก็บ 2 โง่ อันนี้เป็น 2K นะ ปรับเป็น High นะ 70 กว่าเฟรมโว้ยอาร์ตตอนกลางวัน 74 เฟรมโหยเสือ โอ้โห มันสวยงามอย่างนี้นี่เองฮะ อาร์ตตอนกลางวัน ยังไงมาฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับท่านผู้ชมฮะ CPU เป็น Intel Core i3 12100F เหมือนเดิมนะ เอาตรงๆนะ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 Cache 17 ไม่ต้องพูดเยอะอันเนี้ย Mainboard ASUS Prime H610 เหมือนเดิมนะครับ รองรับ NVMe M.2 เรียบร้อย ดังนั้นนี่คือ Motherboard เป็น ASUS Prime H610 MK DDR4 นั่นเอง ในส่วนของ RAM ครับ 16 GB Dual Channel ที่ bus 3,200 MHz นะครับ จาก Kingston ตัว Fury Beast ฮะ ตัวการ์ดจอจะเป็น PNY UPRISING Dual Fan ฮะ GeForce RTX ตัวนี้เป็น 13060 นะ RAM 12 GB 192 บิต แล้วเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็ม อันนี้การันตีว่ามันคือของใหม่เว้ย Power Supply ครับ 600 วัตต์จาก Aerocool ตัว United Power นั่นเองนะครับ 600 วัตต์ 80 plus ตรงนี้ Storage จะเป็น 500 กิกจาก PNY เช่นเดียวกัน แล้ว Read Speed นั้น 3,600 เมกะไบต์ per second แล้วตัวเคสครับ Xigmatek ครับ Infinity หน้าตาเครื่องจะเป็น plain ง่ายๆ แบบนี้พัดลมเคสด้านหน้า 3 ตัวด้านหลัง 1 ตัวกลายเป็น 4 ตัวที่เป็น RGB ครับ CPU Z เป็นยังไงฮะ จะเป็น i3 นะครับ 12100F เหมือนเดิมนะครับ 4 Core 8 Thread Cache 17 Meg ตรงนี้ 4.3 GHz Turbo Alder Lake LGA 1700 Gen 12 นะครับ Mainboard เป็น ASUS Prime H610 MK DDR4 นะครับ Memory ครับ 16 GB ครับ DDR4 bus 3,200 MHz ตรงนี้ SPD เป็น RAM Kingston Chip Nanya แล้วก็กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce RTX 3060 จาก PNY ครับ RAM 12 GB GDDR6 จาก Samsung 192 บิตครับ CUDA Core 3584 ยังไงมาฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับท่านผู้ชมฮะ ลองพิจารณาดูผมมองว่าราคา system นี้ราคานี้ได้แบบนี้ไม่น่าเกลียด ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ